ในโครงการหลวงเอาลองดูสินะครับ เขาว่าไงนะครับ และเพื่อเป็นการตบตาคนไทยและคนทั้งโลกโดยทางวังต้องการให้คนไทยรู้สึกว่าการปลูกฝิ่นเป็นเรื่องธรรมดาที่มีอยู่ในโครงการหลวง ทางสำนักพระราชวังจึงจัดตั้งหอฝิ่นขึ้นมาที่สามเหลี่ยมทองคำโดยใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่น มีโครงการวิจัยฝิ่นโดยใช้ข้ออ้างว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนไทยและนักท่องเที่ยวมาเรียนรู้และดูว่าฝิ่นเป็นอย่างไรนะครับ แต่แหล่งข้อมูลระบุว่าภายในบริเวณหอฝิ่นนั้นแห่งนี้มีสถานที่ลับสำหรับเก็บรักษาฝิ่นมีการเจาะภูเขาขุดเป็นอุโมงค์และห้องใต้ดินทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการเก็บรักษาและลำเลียงฝิ่นมาจากพวกโกกั้งทางฝั่งพม่า เอานะครับเอาถ้ามันมีจริงก็ต้องมีหลักฐานนะครับเอา ครับต้องไปดูซินะครับว่ามีอะไรนะครับเอา ชวนคิดชวนคุยชวนอยากรู้เฉยๆนะครับ โดยวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของทางสำนักราชวังที่ดำเนินการโดยโครงการหลวงศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาและการสร้างหอฝิ่นขึ้นมานี้ก็เพื่อต้องการครอบครองฝิ่นและยังสามารถครอบคลุม ไปถึงยาเสพติดอื่นๆได้อย่างถูกกฎหมายอีกด้วย สรุปว่าในประเทศไทยมีแต่โครงการหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเท่านั้นที่สามารถครอบครองยาเสพติดได้อย่างถูกกฎหมาย และนี่คือเล่ห์กลอันชาญฉลาดของกษัตริย์ภูมิพลและเครือข่าย นอกจากกษัตริย์ภูมิพลจะทรงมีพระอัจฉริยภาพในการยึดเอาทรัพย์สมบัติของชาติมาเป็นสมบัติส่วนตนแล้วพระองค์ก็ยังทรงมีอัจฉริยภาพในการค้ายาเสพติดอีกด้วย เอาละนะ โอ้โหนะครับนี่ โอ้ฟังแล้วอึ้งเลยนะครับอึ้งเลย นะครับก็จะเหลืออีกประมาณส่วนหนึ่งผมคิดว่านะครับเอาไว้เป็นคลิปที่4สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ เหลืออีกนิดเดียวเองนะครับ เอาให้หมดเลยดีกว่าไหมพี่น้องเนาะผมชักจะคอแห้งแล้วเอาให้จบเลยนะโอเค ไล่มาตรงนี้ครับ กองกำลังผาเมืองนะครับกับการค้ายาเนี่ยมันเป็นยังไงนะเขาก็นำเสนอเปิดโปงนะครับ นอกจากนี้ยังมีคดีที่เกี่ยวข้องกับกองกำลังผาเมืองในจังหวัดเชียงรายว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็คือคดีที่ทหารกองกำลังผาเมือง9นายที่นำโดยพันตรีเชิดพงษ์ช่วยบำรุงหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองกองกำลังผาเมืองได้ร่วมมือกับนายหน่อคำราชายาเสพติดชาวพม่าเจ้าของฉายาโจรสลัดแห่งลุ่มแม่น้ำโขง กระทำการฆ่าหมู่13ศพเรือจีนบริเวณแม่น้ำโขงช่วงอำเภอเชียงแสนเชียงรายนะครับเมื่อ 5 ตุลาคม 2554 ซึ่งคดีนี้เป็นที่สะเทือนขวัญและเป็นข่าวใหญ่โตในประเทศจีนทำให้ชาวจีนโกรธแค้นมาก โดยในคดีนี้การสอบสวนทั้งจากตำรวจไทยและจีนในตอนแรกมีทั้งพยานและหลักฐานชัดเจนว่าทหารทั้ง9นายของกองกำลังผาเมืองได้เป็นผู้ร่วมฆ่า13ศพลูกเรือจีนและได้มีการดำเนินคดีทหารทั้ง9นาย โดยพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผบ.ตร.ที่เข้ามาดูแลคดีนี้แล้วแต่แล้วข่าวก็เงียบไปโดยไม่มีแม้แต่ทางพนักงานสอบสวนจะส่งฟ้องในชั้นอัยการ เก่งนะครับหารูปแต่ละคนมาได้หมดเลยนะครับ แต่ในเรื่องนี้ผู้เขียนบังเอิญได้รู้จักกับตัวแทนรัฐบาลจีนคนหนึ่งได้บอกกับผู้เขียนว่าการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในระดับมณฑลและผู้บัญชาการทหารในนครปักกิ่ง ได้พูดคุยกันในที่ประชุมว่าจีนจะทำทุกอย่างนะครับทุกวิถีทางในการนำตัวนายหน่อคำและ9ทหารไทยมาลงโทษให้ได้ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตายแต่แล้วเรื่องก็เงียบไป ต่อมาก็มีนายทหารนายหน่อคำนะครับมีแต่นายหน่อคำและพรรคพวกเท่านั้นที่ถูกทางการจีนจับได้และสั่งประหารชีวิต อ๋อนะถูกประหารชีวิตไปแล้วนะครับนายหน่อคำเนี่ยนะ ทางซ้ายมือนะครับ และข่าวที่เงียบไปในคดีของทหารกองกำลังผาเมืองนี้ก็น่าจะมาจากการที่สิรินธรไปเยือนจีนด้วยตนเอง หลังจากเกิดคดีไม่นานนะครับโดยคนของรัฐบาลจีนที่บอกกับผู้เขียนในตอนแรกนั้น ได้ตั้งข้อสังเกตว่าทางสิรินธรคงเอาผลประโยชน์บางอย่างไปแลกกับรัฐบาลจีนเพื่อไม่ให้ทหารไทยต้องตกไปเป็นจำเลยด้วยนะครับ เอานี่มีความพยายามจะเปิดเส้นทางการค้ายาเสพติดใหม่นะครับอันนี้เรื่องน่าสนใจทีเดียวนะครับเอา นอกจากยาเสพติดใน4เส้นทางนี้แล้วทหารยังมีความพยายามที่จะเปิดเส้นทางค้ายาเสพติดใหม่ขึ้นอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางที่ติดต่อกับพม่าในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและที่นี่ทหารก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรและหัวหน้าอุทยานคนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีสั่งฆ่าครูป๊อตหรือนายทัศกมลโอบอ้อมเมื่อ 10 กันยายน 2554 และผู้ต้องสงสัยในคดีการหายตัวของผู้นำกะเหรี่ยง โดยครูป๊อตก่อนตายได้เคยเล่าให้ผู้เขียนฟังว่าโอ้นี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยนะครับรู้แหล่งรู้จักคนหลายคนด้วยนะครับ ได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่านายชัยวัฒน์ร่วมมือกับทหารค้ายาเสพติดกับชนกลุ่มน้อยในพม่า และสาเหตุที่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบก แบบฮิวอี้นะครับแบล็กฮอคเนี่ยแล้วก็เบล3ลำ ตกที่แก่งกระจานเมื่อวันที่ช่วง 17 ถึง 19 และวันที่ 24 กรกฎาคม 2554 ตามลำดับนั้นเป็นการตกเพราะอุบัติเหตุเพียงลำเดียวคือเบลที่ตกวันที่ 24 แต่อีก2ลำก่อนหน้านั้นถูกชน กลุ่มน้อยยิงตกเพราะมีการหักหลังกันในเรื่องค้ายาเสพติด โดยฮอลำแรกที่มีทหาร5คนไปนั้นถูกยิงตกในระยะต่ำและชนกลุ่มน้อยก็ฆ่าตัดคอ หลังจากนั้นก็วิทยุหลอกให้ทหารหน้าโง่ไทยนำเงินมาไถ่ตัว โดยไม่บอกว่าได้ฆ่าทหารทั้ง5คนไปแล้ว พอฮอลำที่2มีทหารไปกันทั้งหมด8นายนักข่าวอีก1คนที่นำโดยพลตรีตะวันเรืองศรีนำเงินมาไถ่ตัวก็ถูกชนกลุ่มน้อยหลอกมาฆ่าจนหมดโดยแทบทุกศพถูกตัดหัว อันนี้พี่น้องมีหลักฐานมีเหตุผลอะไรช่วยนะมีหลักฐานมีข่าวมีอะไรเนี่ยนะช่วยมาแปะนำเสนอข้างล่างด้วยนะครับ แต่เราจำกันได้นะครับช่วงนั้นนะ โอ้ยนักข่าวนั่นก็ถือเป็นวีรกรรมทำข่าวแล้วเราก็สนุดีกันนะแต่ว่าไปนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นายทัศน์กมลโอบอ้อมหรือครูป๊อตนอกจากจะเล่าเรื่องการค้ายาเสพติดให้ผู้เขียนแล้ว ยังคงไปเล่าให้ผู้อื่นฟังได้รับรู้ด้วยเพราะว่าโดยส่วนตัวครูป๊อตไม่ถูกกับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน พอเหตุฮอของทหารตกได้เพียงเดือนกว่าครูป๊อตก็ถูกยิงตาย และหนึ่งในผู้ต้องหาจ้างวานที่ตำรวจจับได้ก็เป็นคนขับรถของนายชัยวัฒน์ซึ่งคาดว่าเป็นการฆ่าปิดปาก และคดีของนายชัยวัฒน์และมือปืนก็รอดกฎหมายไทยอีกเช่นเคย นะครับนี่ก็เป็น แผนที่นะครับ ดูจุดต่างๆที่ฮอตกนะครับ นะเป็นช่วงเขตต่อระหว่างชายแดนพม่ากับไทยพอดีนะครับ นะ จุดที่ฮอตกนะครับจุดที่แบล็คฮอคตกทั้งหลายนะครับ มีอาคารลึกลับอยู่บนนั้นด้วยแล้วก็มีบริเวณโล่งๆนะครับ เป็นการตัดไม้ทำลายป่า เอาละเอา น่าสนใจนะครับ ทีนี้ ทักษิณออกมาตอนท้ายเลยพญาออกยามาจบที่ทักษิณนะครับ บอกในสมัยนายกทักษิณได้มีการทำข้อตกลงระหว่างพันตำรวจโททักษิณ กับพวกว้าและนายกทักษิณก็ขอความร่วมมือกับจีนให้จีนทำข้อตกลงระหว่างจีนกับว้ารวมทั้งมีการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังในประเทศไทยเช่นการขยายผลไปยึดทรัพย์ทำให้พวกที่ค้าและเกี่ยวพันกับยาเสพติดรายใหญ่กลัวภัยจะมาถึงตัว จึงมีการสั่งฆ่าตัดตอนคนในขบวนการยาเสพติดกันเองเป็นจำนวนมากจนบังรอนลูกน้องเหวยเสียกังประกาศออกเงิน80ล้านบาทเพื่อเป็นค่าจ้างให้สังหารนายกรัฐมนตรี ทักษิณนะครับ และจากการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังนี้เองทำให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรประสบความสำเร็จในการทำสงครามกับยาเสพติด แต่มาบัดนี้ข้อตกลงทั้งหลายได้ถูกทำลายลงเสียแล้วด้วยกระบวนการค้ายาเสพติดที่มีพ่อหลวงไทยเป็นหัวหน้าและยังไม่มีวี่แววว่าใครจะมาปราบขบวนการค้ายาเสพติดอันยิ่งใหญ่ในพระบรมราชูปถัมภ์นี้ได้ ก็เหลือแต่ประชาชนชาวไทยเท่านั้นแหละนะครับที่จะสามารถปกป้องประเทศชาติและหยุดยั้งไม่ให้ลูกหลานไทยต้องตกเป็นทาสยาเสพติด โดยการเปิดเผยความข้อมูลความจริงว่ากษัตริย์ไทยคือหัวหน้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่สุดของโลก นะครับโอ้โห ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านออกยาเพชรบุรีไม่ทราบนะว่าเป็นใครกันแน่นะครับ29 กรกฎาคม 2557 เพิ่งเขียนไม่นานนี้เองนะครับ พี่น้องคิดอย่างไรเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับข้อมูลตรงไหนน่าเชื่อถือข้อมูลตรงไหนพอจะมีมูลนะข้อมูลตรงไหนมันไม่จริงนะครับมีข้อมูลแย้งนะครับพื้นที่ว่างตรงนี้เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับเอาข้อมูลมาโต้มาแย้งกันได้นะครับ ก็ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฟังแล้วก็ส่งต่อกันไปแล้วก็ไปพูดไปคุยกันนะครับถ้ามันไม่จริงเนี่ยคนที่รักเจ้านะครับคนของทางวัง ท่านผู้มีชื่อถูกเกี่ยวข้องมาทั้งหลายเนี่ย ถ้ามันไม่จริงท่านก็สามารถจะ นะได้ชี้แจงต่อสังคมเพราะยังไงมันก็อยู่ในที่สาธารณะอยู่แล้วนะครับและข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่า นะครับทางการของทางโลกนะครับตำรวจโลกทั้งหลาย นะครับหน่วยงานของสหรัฐที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้น่าจะมีอยู่แล้วด้วยนะครับเพียงแต่ว่า คงเป็นเรื่องของการหาหลักฐานหรือว่าการดำเนินการอะไรเนี่ยหรือว่าดีไม่ดีเรื่องผลประโยชน์ต่างๆซึ่งผมไม่อาจจะทราบได้นะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเอา นะข้อมูลหลักฐาน ที่คนอื่นได้เขียนเอาไว้แล้วมาเป็นเรื่องเล่านะครับแล้วก็ให้พี่น้องชวนคิดชวนคุยกันต่อไปพิจารณาต่อว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ โอเคนะครับเอาไว้ก็ถือว่าจบซีรีส์เรื่องยาเสพติดนะครับพี่น้องจะเห็นว่าการกินรวบตรงนี้เนี่ย มันเล่นกันทุกองค์กรนะครับ ก็คล้ายๆกับปตท.ที่ประเทศไทยมันใหญ่เหลือเกินครับใครจะไปทำลายมันได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะครับยกเว้นแต่ว่าประชาชนยึดอำนาจมาทั้งหมดแล้วก็จัดการประเทศให้เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ชื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับจริงไม่จริง นะผมจะไม่ยืนยันนะครับให้พี่น้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปดูประวัติเพิ่มเติมเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆของคนพวกนี้เพิ่มเติม และดูว่านะครับ มันมีแววตามที่มีเขาตามที่ บทความฉบับนี้ได้เขียนไว้หรือไม่นะครับก็ฝากเป็นการบ้านพี่น้องนะครับถือว่านี่เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับปัญหายาเสพติด เป็นปัญหาของคนทั่วโลกนะครับแล้วก็มันก็กระทบมาถึงลูกหลานไทยด้วยนะครับก็ต้องช่วยกัน โอเคนะครับไว้เจอกันในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ